ซื้อตัวต่อแม่เหล็กให้ลูกแบบไหนดี เปรียบเทียบไปเห็นกันเลย ก็เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจนะครับสำหรับคนที่ยังนึกไม่ออกว่าจะซื้อตัวต่อแม่เหล็กให้ลูกแบบไหนดีนะ ระหว่าง2แบบนี้นะ ผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าแบบไหนดีแบบไหนโดนและผมเนี่ยชอบแบบไหนมากที่สุดนะฮะหลังจากที่ผมได้มีทั้ง2แบบแล้วลองเล่นมาสักพักหนึ่งนะ
ช่วยกันเลี้ยงลูก
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูว่าแบบไหนเป็นยังไงนะครับให้ไปดูใน2คลิปนี้ก่อนเลยนะแนะนำวิธีการเล่นข้อดีข้อเสียตัวต่อแม่เหล็กพ่อแม่ควรดูสำหรับแบบแบนทึบนะครับข้อดีหลักๆของมันเลยนะครับก็คือมันต่อได้ง่ายกว่าแบบไม่ทึบมากสามารถต่อตัวเดียวตั้งได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมๆนั่นเองทำให้การสร้างแบบ3มิติเนี่ยมันสร้างได้ง่ายและรวดเร็วกว่าเยอะส่วนแบบไม่ทึบนะครับก็จะมีข้อดีที่ว่ามันเนี่ยเบากว่าและทำแม่เหล็กหมุนได้ด้วยทำให้การสร้างรูปทรง3มิติเนี่ยได้ดีกว่าง่ายกว่านะครับอย่างเช่นลูกบอลเนี่ยแบบทึบเนี่ยไม่สามารถสร้างรูปบอลแบบนี้ได้นะถึงจะสร้างขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้นะครับก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้อะเข้าใจใช่ไหมมันหนักกว่าแล้วมันไม่สามารถอยู่ตัวได้อะครับถ้าจะให้ผมสรุปแล้วกันนะฮะว่าเราควรซื้อแบบไหนดีนะสำหรับเด็กเนี่ยอายุน้อยกว่า1ปีนะครับเราควรจะซื้อแบบทึบมากกว่านะฮะเพราะมันเล่นง่ายกว่าก่อสร้างเป็นตึกอาคารบ้านช่องเนี่ยง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดเด็กอายุ3ปีขึ้นไปนะฮะผมอาจจะแนะนำให้ซื้อเป็นแบบนี้แทนนะฮะแบบไม่ทึบนะเหตุผลคือมันสามารถต่อเป็น3มิติได้มันอิสระมากกว่านั่นเองนะเพียงแต่ว่าการต่อมันก็จะยากกว่านะถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็น3มิติเนี่ยเราต้องต่อพร้อมกัน2อันเท่านั้นนะฮะไม่สามารถต่อเป็นแบบแผ่นเดียวตั้งโดดๆได้เหมือนตัวต่อแบบทึบนะฮะ ส่วนตัวนะฮะผมแนะนำเป็นแบบไม่ทึบจะดีกว่านะฮะเราน่าจะเล่นได้หลายๆอย่างมากกว่าเนาะ แต่มันก็จะยากกว่านิดหน่อยละกันแล้วอย่างหนึ่งนะฮะแบบไม่ทึบเนี่ยมันพกพาง่ายและมันเบากว่านะฮะแต่ก็แอบบอกนิดนึงนะฮะผมรู้สึกว่าเหมือนเด็กจะชอบแบบนี้มากกว่านะเพราะมันสามารถสร้างสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเวลาน้องเขาสร้างสูงๆเหมือนเขามีความสุขเขาบอกว่าเขาสร้างได้สูงขนาดนี้แล้วนะอะไรประมาณนี้ละกัน ก็อยู่ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะซื้อแบบไหนละกันนะผมเชียร์แบบนี้แล้วกัน ฟันธงว่าอย่างนี้แล้วกันนะแต่แบบนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะมันก็ดีในตัวของมันเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังคิดว่าจะซื้ออะไรให้ลูกเล่นดีนะฮะแต่ก็อย่าลืมนะครับคุณซื้อให้ลูกเล่นแล้วคุณต้องเล่นกับลูกด้วยนะอย่าปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวกับของเล่นนะครับอย่าปล่อยให้ของเล่นสำคัญกว่าคุณพ่อคุณแม่โดยเด็ดขาดนะฮะก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูนะแต่จะขอบคุณมากกว่านั้นอีกนะฮะถ้าเกิดคุณกดไปกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อซื้อของเล่นให้ลูกนะฮะก็ผมก็จะได้ค่ากาแฟค่าโกโก้นิดนึงนะ ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะฮะที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ